สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งหน้าบ้านกันบ้างนะคะ วันนี้จะแกะกล่องสุ่มอีกแล้ว อีกแล้วเหรอ ซึ่งกล่องสุ่มที่ติดค้างไว้นะคะ มาถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นกล่องสุ่มอันนี้ เป็นกล่องสุ่มขนมนะคะ จะเรียกว่ากล่องสุ่มดีไหม อธิบายก่อนว่ากล่องสุ่มอันเนี้ยมันเป็นกล่องขนม ซึ่งในกล่องเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีขนมทั้งหมด6ซองนะคะ แต่เขาขายให้ในราคาลดพิเศษให้จากราคาจริงที่เขาเคยขายปกตินะคะ แล้วก็ความพิเศษของเขาที่เรียกว่ากล่องสุ่มก็คือว่าทางบริษัทขนมอะค่ะ อันนี้บริษัทขนมเขาจะแพ็คมาเองนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของแม่ลิลิวแพ็ค แต่ว่าสั่งซื้อผ่านเพจของแม่ลิลิวนะคะ แล้วก็ทางบริษัทขนมเนี่ยเขาจะแพ็คมาเอง แล้วก็เขาก็จะแอบหย่อนของกำนัลเล็กๆน้อยๆให้ในบางกล่องนะ ไม่ใช่ทุกกล่องนะคะ ดังนั้นเราก็เลย มันได้ F อีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> ก็เลย F มาใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดกล่องขนมนี้กล่องน่ารักมากๆเลยนะคะ สีน่ารักถูกใจมากๆเลย แล้วก็ มีพี่ที่รู้จักกันนะคะ เคยได้สั่งขนมเจ้านี้มา ก็บอกว่าขนมเจ้านี้คือแบบ อร่อยมากนะคะ ฉะนั้น แค่ได้ขนมแล้วก็คุ้มแล้วนะ ขนมในราคาพิเศษนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ก็มีการ แอบลุ้นนะว่าจะมีอะไรในกล่องไหม ตึงตึง อ๋อเขาห่อบับเบิ้ลมาให้ด้วยทุกคน ขนมมันแตกค่อนข้างง่ายมั้ง เขาก็เลยมีบับเบิ้ลมาให้ด้วยดีเลยนะคะ ที่จะส่งของไปเกาหลีพอดีเดี๋ยวจะได้ เอาบับเบิ้ลนี้ห่อ ของส่งไปเกาหลีด้วยเลยนะคะ หมดแล้วนะคะในกล่องนี้ แค่อันนี้มา1กล่องนะคะ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ค่ะ กล่องน่ารักมาก เหมาะสมที่จะให้เป็นของขวัญ แล้วก็ เด็กๆน่าจะชอบนะคะ กล่องน่ารักมากๆเลย นี่น่ารักมากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูว่าข้างใน มีอะไรบ้างนะคะ <laughs> ตื่นเต้นทุกทีเลยเวลาแกะ ตอนของมานี่คือก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะคะ เฉยๆ อย่างที่ทุกคนเห็นกัน ใครได้ดูบ้างแล้ว รีวิวกล่องสุ่มนะคะ อันนี้ทำไป2ครั้งแล้ว เพราะว่าสั่งมา2กล่องสุ่มเลยนะคะ อย่าลืมกลับไปดูรีวิวกันนะว่านี้ได้อะไรบ้าง มีความเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ข้างในเขาจะเป็นขนมแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 ใช่ไหมเนี่ย 1 2 3 4 ใช่ 6 ซองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีอะไรบ้างในแอบดูก่อนว่าในกล่องมีของกำนัลมาไหม ไม่มีอ่ะ อ่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ขนมมากินนะคะอ่ะเรามารีวิวขนมกันนะคะเดี๋ยวนี้จะหยิบขึ้นมา อันนี้เป็นปังกรอบเนยฟูนะคะ Crispy Butter Rose อันนี้จะเป็นรส อัลมอนด์สตรอเบอรี่ค่ะ น่ากินมากเลยทุกคน อันนี้นะคะหมดอายุปี 2022 อยู่ที่ 80 กรัมนะคะ 80 กรัมนะคะ แล้วก็ถัดมา สีเหลืองนะคะ เป็นรสเนยนะคะ ปังเนยฟูเป็นรสเนยค่ะ 80 กรัมเท่ากันนะคะ หมดอายุ เดียวกันเลยนะคะ อีกรสหนึ่งจะเป็น อันนี้แอบดูก่อนนะคะ อ๋อ รสซาวครีมหรือเปล่า กระเทียมชีสค่ะ กระเทียมชีสนะคะ 80 กรัมเท่ากันนะคะ วันหมดอายุเหมือนกันเลยนะคะ ก็ อีก 3 อันเนี่ยจะเป็นสีเขียวเหมือนกันเลยนะคะ โอ้ อันนี้ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่เหมือนสิ อันนี้เป็นชาเขียวค่ะทุกคน เป็นชาเขียวนะคะ อันนี้ เมลอนค่ะ ได้เมลอนมา2อันนะคะ น่ารักมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเราแอบแกะเมลอนกินละกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองแกะกินให้ทุกคนได้ดู อุถุงเขาเป็นซิปล็อกด้วยนะคะ ถ้ากินไม่หมดเนี่ยก็สามารถที่จะ ปอกแป๊กมันได้ เพราะว่ามันเป็นถุงซิปล็อกนะคะ นี่เนาะข้างในเนาะ มาโห เนยคือแบบ หนามาก อันนี้รสเมลอนนะคะ เดี๋ยวลองกินให้ดู แปลกมากเลยเพราะมันกรอบมาก กัดนิดเดียวนี่คือ เข้าแล้วอะ แต่งงใจมากว่า ไม่แตกสักชิ้นเลยค่ะข้างในเนี่ย มันมาไงอะ หอมเมลอนอะ หวานน้อย อร่อยอะ ขนมปังเขาบางมากเลยค่ะ ตอนแรกนี่กัดแบบ กัดเต็มที่เลยเพราะคิดว่ามันจะหนามากนะคะ แต่ไม่เลยขนมปังบางมาก แล้วดูเนยดิ หนามาก อร่อยค่ะหวานน้อย เพราะวันนี้เป็นคนที่ไม่ชอบกินหวานหวานจัดเนาะเมื่อก่อนกินนะ แต่ว่า พอเรารู้ว่าหวานมากเกินไม่ดีแล้วก็ ลดความหวานจนตอนเดี๋ยวนี้คือกินแบบหวานน้อยมากนะคะ กินอันนี้ได้ไม่หวาน ไม่หวานจัดอะคือมันเหมือนแบบ หวานธรรมชาติของเขาอะค่ะ <laughs> กินเสร็จก็มันเป็นถุงซิปนะคะเราก็ แพ็คมันไว้เหมือนเดิม มีคนมายุ่งกล่องเลยค่ะ <laughs> อร่อยมากๆเลยอะ เสียใจอะไม่ได้อะไรเลยอะ ไม่ได้สักกล่องเลยแต่ว่าจะเรียกว่าไม่ได้สักกล่องก็ ไม่ถูกสักทีเดียวเพราะว่า สองกล่องแรก ได้ ก็เป็นสินค้าที่แบบ ไม่ได้เวอร์เอ้ยไม่ได้แบบว่า แย่อะไรนะคะเป็นสินค้าที่โอเค แล้วก็ ถือว่าโอเคแล้วแหละมันเป็นกล่องสุ่มเนาะคิดอะไรมากมาย ส่วนราคาที่ได้อะมันมากกว่าราคา ของกล่องอยู่แล้วนะคะ ยิ่ง ปังเนยฟูเนี่ย ปกติเขาขาย300กว่าบาทแต่ว่าเขาขายให้เราแค่290บาทเนี่ยเขาก็คือลดมาให้อยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าโอเคแล้ว ไอเดียคือไปกินให้ในบ้านค่ะ โอเควันนี้ ไม่มีลุ้นอะไรให้ตื่นเต้นเลยอุตส่าห์อัดคลิปทุกอันเลยเนาะ ไม่เป็นไรค่ะรอบหน้าเดี๋ยวเราลุ้นใหม่ค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ